สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมเจเปนและอยู่ในเกม Roblox
ล็อก
ตอนนี้ผมจะมาเล่น
เปิด
map ที่มีชื่อว่าเพื่อน Rainbow ก็คือหรือ Rainbow Friends นั่นเองนะครับ ไปเล่นกันเลย มาแล้วครับผม
แอร์แล้วไม่ถามแอร์แล้ว
อยู่กับใน
โทรกลับเขาบอกว่า
Rainbow Friends แล้วนะครับอันนี้เป็นภาค 2นะครับผมลืมบอกไป
ไม่ ไม่โทรไปติดต่อลูกค้าจะให้ถูกให้ทำแอร์ง่าย
เข้าไปก่อน ก้าวเข้าไป
ผ่าน กล่องมัน
ในแหวนเพื่อเล่น โอ้ ปีนข้ามรั้ว ว้าวผมอาจจะอ่านซับไม่ทันนะเพราะว่าผมอ่านช้าหน่อย แต่อันไหนง่ายๆอ่านง่ายๆผมก็อ่านได้
แต่อีกล่อง ตัวสูง
น่ารอนะทำไมมันนานจังอะ
กล่องที่มันจะเป็นแบบมีลูกกรงจะอยู่บ้าน
มีข้ามรั้วใช้เวลาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปขายที่บ้านอ่ะเหรอ
ผมว่าผมค้างแล้วแหละ
คน
งั้นผม
มันไม่ใช่
จะไม่เล่นอันนี้ก็แล้วกัน Rainbow Friends ผมจะเปลี่ยน
แบบ
map ไป เล่นแบบอื่นนะครับ
แกะ
ใหม่
แต่ไม่ จากวันนั้นในโค ไป ที่ ต่อ ชน ใส่โค เป็นสปอนเซอร์ โค้กมา
อ๋อถ่ายอยู่เหรอ อ๋อโอเค ตอนนี้ ผมเปลี่ยนมาแล้ว ผมมาอยู่ใน map obby แล้ว
แล้ว
มาเล่น ชิบชิบเบร เพื่อนเข้าประสบการณ์ตามคุณมา แล้วแสดงว่าเพื่อนของผมเข้า โอ้
มันไม่มีแอร์
ถ้ามันอยู่บนดอย
เพื่อน
เพราะว่ามันหนาว
ผมเองครับผมแอดเขา เขาก็ออกเข้าใหม่แล้วด้วย
ที่ฉันเห็น พวกบินมันไปล่าสุด
ชิป ผมเก่ง
อากาศมันเย็น
ผม obby ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ แต่ผมก็ปานกลางนะปานกลาง
<laughs>
โอ้ จาก TikTok ผมไม่เล่น TikTok นะครับผมไม่ถ่าย อีตัวละคร โอเค อัจฉริยะ ยะ มีชื่อละครอัจฉริยะ ชิบก็แค่ปีนบันไดจบ ชิบ จิบ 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 โอ้ โอเคมาเกิดตรงนี้ ห้ามล่วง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  ชิบ ถ้าล่วงตรงนี้มันจะเป็นไง อะ เยเลียน อ๋ออู้เกือบเลี้ยว เซฟนะครับ ผมรอดได้ไง โดนแล้วไม่ตายนะครับ เหมือนจะเป็นแค่โดน damage อ่ะผมลองดู เอ้า เอ้า ชิวเลยดิ
อืม
เซิร์ฟนี้
อันนี้มิวจิป่ะมูจิ
มีหลายคนเลย
เออโมจิอันเนี้ยเธอไปดูเหอะ
โอ้โอ้
สวย
แป๊บนึงครับ
ของญี่ปุ่นน่ะน่าจะได้นะ
แป๊บนึงครับ นาทีแล้วเนี่ย
เออขอโทษ
โอเคนะครับมา ต่อ <laughs> หมูฮ่าฮ่าฮ่า หมูฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนผมเข้าตามมาหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนเห็นเพื่อนผม อ๋อไม่ใช่มีแค่คนนี้คนเดียว กระโดดไป อ๋อเลื่อนอ๋ออันนี้คือเลื่อนขึ้น ชุบ มันก็ไม่ได้ยากแล้วเท่าไหร่ มั้ง อันนี้เดินได้เลย โดดข้าม ชิว ไม่ใช่โดดข้ามหรือเมื่อกี้นะครับโดดอ้อมโดดอ้อม
ไปลูก
ฮะ ไปไหน
เขา
กินข้าวไงลูกอ้าม
โอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ด โอเค ท่านผู้ชมผม กำลัง จะกินข้าวเร็วเสียงอาจจะดังเพราะผมกำลังจะกินข้าวและมีเสียงพ่อผมกับแม่ผมอยู่ด้วย โอเคเข้าใจ แต่ถ้าจะฟังใครก็ได้ฟังแม่ผมก็ได้หรือจะฟังพ่อผมก็ได้หรือจะฟังผมก็ได้ ส่วนใหญ่เน้นผมก็ได้นะเพราะว่าผมต้องเล่นเกม Let's go
ก็
มาเกมใครปั๊มนะ
อะไรเนี่ยแบบ
พักสักครู่
แต่งตัวไม่ให้เกียรติห้างเลย
โอ้โอ้ซิกแซก มาหล่นลงมาเส้นไกลเลย พระเจ้าเกลียดผมเป็นพิเศษ จุ๊บชุบ ฮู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 กากา
พอใส่ชุดนอนมาจ้า
บอกแล้ว
ห่วง
ไม่ให้เกียรติห้างเลย
ทำไมนะ เยอะ มันลื่นใช่ไหมมันเลื่อนใช่ไหม ก็ไม่ได้เลื่อนนี่หว่า เนี่ย ผมเข้าใจละผมเข้าใจละ
มาดูก่อน
ก่อนก็ได้
มันลื่นโอ้โห ผมก็นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดตั้งนาน มันลื่น ก็ว่าอยู่ทำไมมัน กระโดดไม่ไป โอ้โห เฮ้ย พระเจ้าเกลียดผมเป็นพิเศษ ขับธรรมชาติรักหนู หนืดมากเลยเพื่อนท่านผู้ชม ไม่ใช่เพื่อนดิท่านผู้ชมใช่ อันนี้ผมคุยคนเดียวเหรอ ฮึบ ท่านผู้ชม ผมเริ่มไม่ค่อย ผมเริ่มอดทนไม่ไหวกับไอ้แมปนี้ละ มันลื่นใช่มันลื่นมันลื่นแล้วมันก็เลย ถ้ามันลื่นคือมันเลยไปเลย ไอ้ตรงชิ้นส่วนเล็กๆมันอยู่ได้ปะ มันลื่นไหม เฮ้ยไม่ลื่นเฮ้ยชิ้นส่วนเล็กๆไม่ลื่น จริงปะ อ้าวดีเลย ชุบ ยืด ขอเถอะ เฮ้ยเมื่อกี้
ไปมาถ่ายรูปกับแม่ดิ
ได้สักที ชุบ โอ้โหอันนี้ยากนะท่านผู้ชม ไม่ หลบผมเลยมาเลยตรงนี้เนี่ยนะ ชุบ เออ วู้
มารับของพวกนี้อ่ะ
ก็ดูแล้ว
เขาบอกว่าอะไร
อยู่ชั้นสอง
อ๋อเขาพูดแล้วเหรอ
แม่ดูแล้ว